นี่ครับทุกคนได้มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับผม
มือเลยครับผม สามตัวนะครับตัวใหญ่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหมึกหวานครับผม ครับ สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้นะครับผม ก็มาทะเลนะครับ นี่มีกุ้งนะครับผมเป็นกุ้งปลอมนะครับ เพื่อมาจะตกหมึกหอมนะครับ ตอนนี้ก็เย็นๆนะครับน้ำลงนะครับ ช่วงจังหวะน้ำลงนะครับ แล้วก็รอตอนน้ำขึ้นด้วยนะครับผม นี่ครับ โดยใช้กระป๋องนะครับไม่ใช้คันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าตกด้วยกระป๋องปลาหมึก จะติดหรือเปล่าเราจะได้ปลาหมึกมาไหมนะครับเรามาดูเหยื่อนะครับ มีหลากหลายสีนะครับสีแดงสีส้มนะครับผม เดี๋ยว หมึกมันบางทีมันก็เลือกสีด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่ามันจะกินสีอะไรกันนะครับ สีแดงหรือสีส้มหรือว่าสีเขียวนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเดินไปนะครับผม ว่าเราจะได้สักตัวไหมนะครับ
ตอนดึงปลาหมึกมาก็ดึง ว่าไม่ได้กดนะครับผม
นี่ครับนี่ครับได้มาแล้วครับหนึ่งตัวไม่ทันได้ถ่ายตอน ชักออกมาแล้วผมนี่ครับตัวเท่ากับมือเลยครับผม โน่ฟองนะครับเนี่ยใส่สวิงก่อนครับผม นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตกต่อครับผม นี่ครับทุกคนได้มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับผม ดูครับ ก็ไม่ได้ถ่ายตามเคยนะครับเพราะว่า แบตมันมีอยู่ก้อนเดียวนะครับผมก็ถ่ายตอนชักขึ้นมานะครับ โดยมันกินกุ้งสีแดงนะครับตัวที่สองแล้วนะครับ โดยกินกุ้งสีแดงนะครับแต่ว่าตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เหมือนตัวแรกนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ กลางทะเลครับเย็นสดชื่นเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตกต่อนะครับ นี่ครับ พับ นี่ลงไปแล้วครับผม ตอนนี้ก็กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้หมึกมาฮะ สามตัวนะครับ ตัวใหญ่ แต่ว่าตัวเล็กสองตัวนะครับผม นี่ตัวแรกนะครับผมตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่ดูนะครับ สดๆเลยครับ ดูสีสันมันนะครับผม อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำเมนูนะครับผม ขั้นตอนแรกเรามาหั่นหมึกกันครับ เดี๋ยวมาทำหมึกกันก่อนครับผมมาหั่นหมึกกันก่อน ใส่หมึกลงไปครับผม ที่ขาดไม่ได้ก็ตะไคร้ครับผมอัดลงไปครับ
ช่วยเหลือยึดยังเลยมีบ้าน
ใส่เกลือนิดหน่อยครับผม
ผงปรุงรสเหรอ
ผงปรุงรสครับ ครับใส่เครื่องปรุงหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งนะครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหมึกหวานครับผม ที่ตกมาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะครับ มันจะกินตัวสีแดงเท่านั้นนะครับ ตัวสีส้มไม่กินนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ เจอกันอีกนะครับ ถ้ามีเวลาว่างนะครับผม นี่ หมึกหวานครับผม ใส่ดำมันด้วยนะครับ กินได้นะครับผม ไม่คาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่ม รับประทานกันครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้า ไปตกอีกเดี๋ยวเจอกันครับผม ไม่รู้จะได้ไหมนะครับผม โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนครับ